Love Planet.
โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ โอ้ยสวยจังเลย โอ้ยตรงนู้นยิ่งสวยเลยอ่ะ นี่ด้วย อยากมีบ้านอยู่แบบนี้พี่เบิร์ด โอ้ย
สร้างสักกี่หลังดีล่ะฮะ
หลังเดียวก็พอจะอยู่ใครละหลายหลังอ่ะ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ ดูตรงนู้นนี่ฝนตก ถ้าเรามีบ้านอยู่ตรงนี้จะดีมากเลยอ่ะ
นู่นนะ
ใช่
กินสับปะรดไม่เบื่อไง
ไม่เบื่อสิ
ไร่สับปะรดทั้งนั้นเลย
เออเธอจะได้มีสับปะรดมากกว่านี้
แต่บรรยากาศดีมากจริงๆยอมรับเลยที่เนี่ย
สวยมาก
คุ้มค่าเลยอ่ะ
อีกไกลไหมที่เราก่อนเราจะถึงข้างบนอ่ะ
นี่ไง
ไม่ไปได้แล้วไม่ไปไม่ไปได้ไหมอ่ะ
นี่ไงตรงนู้นสวยกว่าอีก
อยู่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ สวยอ่ะ
ตัวเอง แบกหน่อย
ถ้ามีถ้าเรามีบ้านอยู่ตรงนี้สองคนอย่าหนึ่งหลังอยู่ด้วยกันสองคนสบายเลยเนาะแบบ เหมือนแบบเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ ไม่ต้องแบบไปติดเอ่อไปเบื่อกับการรถติดควันรถโอ๊ยเบื่อคนกรุงเทพ
เงียบ
ถ้ามีบ้านนะนุ่นจะสร้างบ้านตรงเนี้ยถ้าแบบ ถ้าสร้างเป็นรีสอร์ทแล้วให้คนแบบกรุงเทพมาพักผ่อนแบบเราก็จะดีเนาะ
อืมเขาจะเปิดฟาร์มม้าเลยอ่ะ
ฟาร์มม้า
อืมแล้วขี่ม้าริมสวนไงไปดูตรงนี้ดีกว่าปะ
เออก็ดีนะ
ดูวิวตรงนี้ดีกว่าขี่ชายเขา
ไปต่อไหม
ชายเขาเดินไปเรื่อยๆเลยเดินไปเรื่อยๆ
ไปต่อยัง ไปแล้วนะเดี๋ยวจะแวะมาใหม่
เดินดูนกดิ
เงียบเนาะ
ดูนกดิ
สวยอ่ะ
นกอะไรหรือว่า
ไม่รู้
เราต้องไม่รู้
ดีมาก
วิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวก็ถึง
ไม่วิ่งแล้วเดี๋ยวนี้โอ
ไหวไหมเนี่ย้
ย
ฮะ
ไม่วิ่งแล้ว
แบบนั้นหลังนะ
ไป
นี่ ไอ้หนักแน่
โอ๊ย ธรรมชาติ โอ้ย
น้ำพุร้อน รอก่อนนะกำลังจะไป
มันเป็นทางลงน่ะ สวยจังเลย ขโมยข้าวโพดได้ไหมคะ ว้าวว้าวว้าว ไอ้บ้าไอ้บ้าเฮ้ย
ไหนบอก ไหนบอกอยากกินข้าวโพด
มันไม่ใช่ข้าวโพดมันเป็นดอก
ไหนบอกอยากกินข้าวโพด
มันไม่ใช่ข้าวโพดมันเป็นต้นไม้ เฮ้ยนี่ต้นพุทรา
กินไหมล่ะกินไหม
เฮ้ยไม่เห็นนานแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเนี่ยต้นพุทรารู้จักอะดิ คนกรุงเทพ
มันไม่มีลูกอ่ะ
มันยังไม่ขึ้นไม่ใช่หน้ามัน โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะ
ปล่อยไปเลยเอาเป็นมานี่นี่เดี๋ยวถือให้มา
เอากล้องมาให้น้อง
มาเองถ่ายดิเข้ามา มา
หล่อมากเลยอ่ะวิวข้างหลังอ่ะ เดินไปปั๊บ เออแก้วถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าจะดีมากเลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่พูดเล่นไอ้บ้า หนึ่งสองสาม เบิร์ดน้ำพุร้อน
แหมตัวปิวเลยนะ
อีกไกลอ่ะไหมอ่ะ
นี่ไงน้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้องอีกสิบสองกิโล
โฮ้ย ไม่ไหวอ่ะ
มีน้ำตกด้วยเนี่ย
เราต้องโบกรถไปแล้วแหละ
เดี๋ยวเขาบอกรถให้ไม่ต้องห่วง
เมื่อกี้คันอ่ะ หมามุ้ย
<laughs> สงสัยจะโดนสงสัยจะโดนหมามุ้ย เอ๋อยากกินข้าวโพดอ่ะเขาเลยเอาเอา
มันไม่ใช่ข้าวโพดมันเป็นหญ้า
เอาเหรอ
น้ำพุร้อนเราเล่นได้ไหมอ่ะ
ฮะเล่นได้เดี๋ยวพาไปอาบน้ำดีกว่าได้สบายตัวโอเคปะ
เนาะค่ะไป
เดินอีกหน่อยเดี๋ยวรอบอกรถ
เดี๋ยวรอรถมาแล้วค่อยบอกเนาะ
โอเค เดี๋ยวถึง
อ้อย
จะถึงน้ำพุร้อนละ
ดูตัวหนูกับตัวอ้อยต้นอ้อยนะ
อืม กินไหม
กินไม่ได้หรอก
กินได้
ล้มหมดแล้วอ่ะ
ช้างยังกินได้เลย
ดูดิ ทำไมเขามาทิ้งกันแบบนี้อ่ะ
เนี่ยนะความมักง่ายของคน
อืมเมื่อกี้เดินผ่านมานุ่มเห็นเขามีเขียนอยู่นะว่าที่ทิ้งถังขยะ
อืม
แสดงว่าเขาไม่ค่อยอยากจะอนุรักษ์เลยเนาะอย่างว่าถ้าคนกรุงเทพแบบไม่ชอบธรรมชาติจริงๆเขาคงแบบเขาก็ส่องๆอ่ะทิ้ง แวะวัดไหม วัดพุ
วัดห้วยรัง
ไม่ใช่
ไหน
อ๋อนี่วัดห้วยรางโพส่วนนั้นวัดพุ วัดพุลุ
ได้ได้ จะอาบน้ำที่น้ำพุร้อนปะล่ะพาไปอาบ
จะไหม้ไหมอ่ะจะพองไหมอ่ะ
ไม่หรอก
ไม่เหลือดิ
เดี๋ยวโบกรถให้
รอรถ รอรถ
ให้รอรถแล้วกัน มีรถมาแล้ว
ไหนอะคนละทางเลย
ไปปะ
เขาจะรับเราไปไหมอะ
โอเค
โอ๊ย
อ้าวเราเลยคนละทางอ่ะเราไปอย่างนี้ไม่เหรอ
ร้อนอะ ไปคนละทางอะ
ไป ไปหาทางไปน้ำพุร้อนก่อน
ฮะ
พี่ครับทางไปน้ำพุร้อนต้องไปทางนี้ใช่ไหมครับอ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ผ่านใช่ไหมครับโอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากครับพี่
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ๊ย จริงมาไกลแล้วนะเนี่ย เฮ้ยบ้านหลังนี้สวยมากเลยอะ ถ้าเรามีบ้านแบบนี้ก็ดีดิเนาะ
อืม
คือแบบ เขาไม่ต้องวุ่นวายอะ ใช่ เออเมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย
เดี๋ยว
จะเข้า
เรารอรถมาเดี๋ยวบอกให้ เย็น
เมื่อไหร่เราจะมา
เดินขึ้น
เจ็บขา
เฮ้ยยอดเขา
อ่ะ เจ็บขา
อ๋อ
ร้อนเลย กิ้งลงไปได้ไหมอะ โอ๊ยไม่เห็นมีรถสักคันเลย
เดี๋ยวช่วงนี้ ใจเย็นใจเย็น
โอ๊ย
เอาเอา
โอ๊ยมาแล้ว
เขาออกไปข้างนอกอ่ะ
ไปคนละทางอ่ะ
เออ เดี๋ยวเรื่อยๆเดี๋ยวเราถึงน้ำพุร้อน
โอ๊
สู้ๆ
ย เหนื่อยแล้วอ่ะโอ๊ยเดินมาตั้งใจแล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
เอ้ยเขาบอกให้
เฮ้ย พี่บอสเราขอไปนอนที่นี่สักคืนนึงได้ไหมแล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินต่อ
ทางนี้เลยเหรอ
เรียกรถกลับเลยได้ไหม
เฮ้ยนี่มันออกขาออกไปขาเข้าดู
ก็กลับแล้ว
อ่าถือไว้ถือไว้ ร้อนไหม มาแล้วเลย แล้วก็ขอบอก
ไปแล้วเดี๋ยวเขาเลย
ขอขอให้ อ่าพี่ครับพอดีว่าผมจะไปลงน้ำพุร้อนข้างหน้าครับผมพอดีแฟนผมเดินเขาเดินไม่ไหว เดี๋ยวผมขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ
นะคะ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่ได้ขึ้นแล้วแล้วอ๋อ อึ๊บเอาเหยียบขึ้นอึ๊บ
โอ๊ย โอ๊ย
อึ๊บ
ไปไหมอะ
ได้จ้ะ อ่า
โอ๊ย
โอเคไปเลยครับพี่
โอ๊ย
ดูบ้าน
ปัจจุบันนี้เราห้ามเรื่องเซ็กไม่ได้เลย คิดว่าเป็นกระแสมากกว่า มันไม่มีการป้องกัน อยากให้น้องๆป้องกันกันก่อน
ได้รถแล้วอ่ะ
หายเหนื่อยหน่อย ทุนระยะเท้าไม่เยอะ
โอ้ยอีกไกลไหมพี่มอส
ไม่ไกลอ่ะจ้ะอีกนิดนึง จะถึงแล้วล่ะอีกสักพักนึง
โอ๊
มีแต่ป่า
ย
เย็นสบาย
โอ๊ย ถ้าถึงแล้วนะหนูจะอาบน้ำหนูจะกระโดดลงน้ำพุร้อนคอยดู
เออได้สุขเนอะอืมดีเหมือนกันใช้ได้
<laughs> สวยอ่ะถ่ายรูป
ไป ก็
ถ่ายไงอ่ะ
ฟาบ นี่อันนี้
โอเค
เราเข้ามา
อ๋อ
ภูเขาลึกมากเลยเนี่ย
เหรอ ธรรมชาติสวยมาก
ที่นี่เขามีแต่สวนสับปะรดนะตัวเองนะ
ใช่
ดู
สวยอ่ะไหมคะ
ดูพี่ <laughs>
สวยจัง ถ้าเรามาอยู่ที่นี่ก็คงจะดีเนาะ
ถ่ายเก็บไว้
แล้วเราจะกินอะไรอ่ะเรามาอยู่เนี่ย
ที่นี่ส่วนใหญ่เขาปลูกสับปะรด
สับปะรดเหรอ
ฝั่งนี้ก็เป็น ต้นอะไรเนี่ยหูกลางหูกวางเหรอ
ต้นไม้
ต้นไม้อ๋อ
โอ้ยที่เราหายเหนื่อยเลยอ่ะ
เออโชคดีนะที่ลุงเขาผ่านมาพอดี
คุณลุงเขาใจดีเนาะ
มีปราสาทฤาษี
อ๋ออ๋อ
ลองตกเลยนะค่อยๆ
ทำอะไรอ่ะ พี่เขาไม่เห็นน่ะ <laughs> มีรีสอร์ทด้วยเก็บกล้องไหมอ่ะฝนตกแล้วอ่ะ
เก็บไปเลย ไม่เป็นไรจ้ะ กันไป อยู่ปะ
ไม่อยู่
นี่กดให้
มีใครอยู่ไหม โอ้ย
สดชื่น
บรรยากาศนี่นี่ดีมากเลยเนาะ ไททานิก
อยู่หน้ารถ
อยู่หน้ารถ
ข้างหลัง
อ้าว ว้าว ทำแบบไททานิก
นี่
เขาต้องอยู่ตรงนี้
โอ้ยอยู่ข้างบน
เฮ้ยเหยียบหญ้าลุงเขา
เหยียบได้ไม่เป็นไร
คัน
อะไร
คัน วู้
เหมือนเหมือนเหมือนไททานิกนะโอ้ คล้ายๆหนัง
ลมเย็นจังเลย ไม่มีควันด้วยเนาะ โอ้ย โอ้ยจะถึงแล้ว เฮ้ยทำไมมันทำไมมันหมุนไม่ได้อ่ะ
นี่มันเป็น auto ปรับแค่ตรงนี้พอจ้ะ
อ๋อ
ปรับได้แล้วมันจะโฟกัสเอง
สวยจังเลย สบายอ่ะแสดงว่าฝนเพิ่งตกอ่ะเนี่ย
ใช่
อ๋อที่ต้องบอกเบิร์ดเมื่อกี้ไงตอนเราอยู่ตรงทุ่งนาใช่ใช่ใช่
ตกบนยอดเขาอะนะ เออ ว่าคนว่าอยู่เนี่ย
โอ้ย หายเหนื่อยเลยอ่ะ นี่นี่นี่ สวยมากอะพี่เบิร์ดคือมันเหมือนแบบเป็นแบบอาทิตย์ตกเนาะคือแบบแสงลงมาพอดีเลยอะ
อากาศดี
สวยมากอะเออ
โอ้ดูดิพรุ่งนี้ดิ
สวยอะสวยอะ
เหมือนเข้าแบบอุทยานมาแล้วเนี่ย
โอ้ สวยมากเลยอะพี่เบิร์ด คือแบบเราเคยคิดว่าจินตนาการแบบบนเขานี่แบบต้องน่ากลัวมากอะแต่คือแบบไม่ใช่เลยอะ ขึ้นไปบนนู้นไหมไม่เอาเหนื่อย ไปให้ถึงน้ำพุร้อนแล้วก็